สวัสดีนะครับพี่ๆน้องๆชาว Ever นะครับก็ก่อนที่พวกเราจะมาดูนะครับสิ่งที่เราเรียกว่า minor change นะครับหลายๆคนพอได้ยิน minor change นะเกิดสมมติว่าเห็นนะครับกำลังขำหัวเราะนะครับขอให้ดูนะครับอันนี้ทีมสื่อนะครับว่า minor change นะครับว่ามันมีอะไรบ้างนะครับทีนี้เนี่ยเดี๋ยวก็อาจจะขอเล่าผ่านเรื่องนี้แล้วกันนะครับว่าพวกมีแนวคิดยังไงนะครับแล้วก็ทำอะไรบ้างนะครับเพื่อนๆเนี่ยรู้จักรถไฟชินคันเซ็นไหมครับ ใครรู้จักชินคันเซ็นพิมพ์คำว่ารู้จักหน่อยครับพิมพ์คำว่ารู้จักหน่อยครับ ชินคันเซ็นเนี่ยก็มีหลายรุ่นนะครับแต่โดยรวมมันคือชื่อขบวนรถไฟ railway นะครับหรือว่า bullet train เนี่ยของประเทศญี่ปุ่น นะครับในสายของญี่ปุ่นเนี่ยก็จะมีหลายสายมากเลยนะครับใครเป็นแบบพวกตัวจริงเรื่องญี่ปุ่นเนี่ยก็จะชอบหน่อยนะครับในสายที่มันเก่ามากๆแล้วเนี่ยครับมันก็จะมีสายหนึ่งเนี่ยชื่อว่าฮายาบุสะสายนี้เนี่ยประมาณ60ปีแล้วนะครับที่แบบเชื่อมนะครับระหว่างแบบชนบทกับในตัวเมือง รถไฟสายฮายาบุสะเนี่ยครับมันก็ดีมากๆจนกระทั่งพอมันผ่านมา60ปีเนี่ยมันก็เริ่มเก่า ญี่ปุ่นก็อยากจะเปลี่ยนสายนี้นะครับให้กลายเป็นนะ รถไฟ Bullet Train นะครับซึ่ง Bullet Train เนี่ยใช้กันทั่วโลกแล้วในปี 2010 นะครับในปีประมาณ 2009 2010 นะครับ ตอนนั้นเนี่ยเขาก็จะเปลี่ยน แต่ทีนี้นะครับเพื่อนๆเชื่อไหมครับ พอเสนอโปรเจกต์ไปว่าจะเปลี่ยนเนี่ย เจ้าของโครงการของฮายาบุสะนะครับผู้ที่มีส่วนร่วมเกี่ยวข้องเนี่ยเขาบอกว่าเราจะไม่เปลี่ยนนะสายฮายาบุสะจากสภาพเนี้ยรถไฟบุโรทั่งนะครับเก่าๆแบบนี้60ปีนะเราจะไม่เปลี่ยนเป็น bullet train แต่เราจะเปลี่ยนให้มันเหนือ bullet train คือแบบเหนือขึ้นไปอีก ซึ่งในความเป็นจริงตอนนั้นนะครับญี่ปุ่นก็ถือครองเป็น top 3ของโลกในเรื่องของความเร็วของรถไฟหัวจรวด นะครับแต่พอเปลี่ยนไปเปลี่ยนมานะครับใช้เวลา2ปีนะครับใช้เวลาประมาณปี2ปีนะครับ จากหลังจาก 2009 มา 2011 ต้นปีเนี่ยก็เปิดตัวนะครับ Ultra High Speed Bullet Train ลำแรกของโลกจะเรียกว่าขบวนก็ดูจะด้อยค่าไปนะครับเรียกว่าเป็นลำเลยมันเหมือนกระสวยอวกาศมากกว่านะครับ แล้วก็ขึ้นมานะครับเป็นรถไฟนะครับ Ultra High Speed Train Bullet Train นะครับของญี่ปุ่นนะครับของยาฮายาบุสะซึ่งตรงนี้เนี่ยเป็นต้นตอของเทคโนโลยี Ultra High Speed Train นะครับที่ใช้กันใน L0 Series รถไฟที่เร็วที่สุดในโลกในปัจจุบันนี้ เพื่อนๆสังเกตของทุกประเทศไหมครับหัวมันจะคล้ายๆกัน นะครับก็คือเขาบอกหัวจรวดเนี่ยคือเร็วแล้วนะครับแต่ว่าของฮายาบุสะแล้วก็พัฒนาเป็น L0 Series เนี่ยก็คือมันเป็นหัวคล้ายๆเป็ดนะครับ เขาวิเคราะห์ฟิสิกส์เขาวิเคราะห์แรงลมอะไรมาหมดแล้วนะครับว่าเนี่ยเร็วที่สุดในโลกจนมีนิตยสารจนมีนะครับหลายคนเนี่ยไปสัมภาษณ์คนสร้างคนออกแบบคนคิดนะครับวิศวกรที่แบบคิดค้นนะว่าทำได้ยังไง เขาก็บอกเลยว่าเขาเนี่ยไม่ได้ made from technology แต่ฮายาบุสะเนี่ย made in dream คือสร้างในฝันแล้วใช้ความฝันสร้างขึ้นมาเพื่อนๆครับพี่น้องชาว Ever ทุกคนที่มีความฝันครับ ถ้าเกิดคุณมีความฝันที่ยิ่งใหญ่ คุณต้องมีคู่มือที่ใหญ่ยิ่ง นะครับเพราะผมอยากจะบอกเลยนะว่าเพื่อให้ Dream come true นะครับคู่มือ 5F เนี่ยเรา made in dream จริงๆถ้า made in dream ขนาดไหนนะครับก็คือตอนที่ทุกคนกำลัง dream ตี 2ตี 3ตี 4ขณะที่ทุกคนกำลังหลับฝันพวกเราก็กำลังทำคู่มือนี้อยู่หลังเที่ยงคืนนะครับบางทีนะครับไปถึงตี 4นะครับค่าเฉลี่ยจะอยู่ที่ตี 2นะครับ เมื่อประมาณนะปีที่แล้วเนี่ยเราก็สามารถสร้างคู่มือเล่มที่แบบยอมรับกันโดยภาคทั้งบริษัทคือทั้งบริษัทต้องใช้คู่มือเล่มนี้ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มที่ใหญ่ที่สุดหรือว่ากลุ่มเกิดใหม่ของบริษัททุกทั้งบริษัทเลยเนี่ยใช้คู่มือเล่มเดียวกันนะครับเรามีความภูมิใจมากเราทำมันเป็นปีเลย นะครับแต่สุดท้ายนะครับ พอเราทำคู่มือเล่มนี้ออกมาเสร็จเนี่ย คุณคิมเนี่ยเพิ่งโพสต์ไม่นานเองนะครับเมื่อประมาณมกราปีที่แล้วเราก็เริ่มนะครับจัดจำหน่ายคุณคิมก็โพสต์ขึ้นมาว่าอันเนี้ย heart made ทำด้วยใจ พวกเราที่เป็นหน่วย staff นะครับหน่วยทำสื่อหลังเที่ยงคืนเนี่ยก็เริ่มรู้สึกว่าโล่งแล้ว เราเริ่มมีเขาเรียกว่าโอกาสหายใจแล้วนะครับ ผ่านไปผมจำไม่ได้ว่าหลักวันหรือหลักเดือนนะครับคุณคิมก็บอกว่ามันมีคำผิด แล้วก็มันมีบางอย่างอาจจะต้องเพิ่ม นะครับเดี๋ยวเรามา minor change คู่มือ 5F กันนะครับตรงนี้เนี่ย minor change เนี่ยมันไม่มีอยู่จริงนะครับเพราะไอ้ minor change เนี่ยเราทำกันมานะครับปีหนึ่งเนี่ยครบรอบ1ขวบพอดีเลยนะครับหลังจากที่แบบเรา launch คู่มือ 5F มา เราก็สามารถสร้างคู่มือ 5F ปี 2022 ขึ้นมาได้นะครับอยากจะให้พวกเราเนี่ยพิมพ์ 888 อีกรอบให้คณะ staff แล้วก็คุณคิมดีไหมครับ เพราะว่า staff เนี่ยเวียนกันมาอันนี้ผมขอเขาเรียกว่าใช้พื้นที่ตรงนี้เนี่ยอวด upline นิดนึงนะครับ staff เนี่ยยังมีหมุนเวียนเปลี่ยนกันมาสลับกันไปนอนสลับกันไปทำธุรกิจหรือว่าภารกิจนะครับแต่คุณคิมเนี่ยอยู่ทุกคืนติดกันน่ะมาแบบเกือบปีแล้วอ่ะ คุณว่า founder เราสุดยอดไหม founder กลุ่มอื่นไม่รู้นะครับแต่ผมว่า founder ผมแม่งทำงานหนักที่สุดใน Legacy เพื่อผู้คนที่สุดแล้วอ่ะนะครับในคู่มือของ FIT ในคู่มือของ FIT นะครับเรายังคง character เดิมอยู่ว่า คนส่วนมากนะครับได้ Reborn ไปเหมือนกันเหมือนกับที่เขามี Member Fitness นะครับจบสิ้นปีอาจจะไม่เหมือนกันเพราะมันต่างกันที่ตัวคนเล่นมันไม่ได้ต่างกันที่สินค้าในคู่มือเล่มนี้ก็จะมีนะครับเรื่องของเคล็ดลับการกินให้เห็นผลการเริ่มต้นอย่างถูกต้องแนวคิดวิธีการนะครับแต่ที่เรา minor change เพิ่มขึ้นมาเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ เราก็รู้สึกว่าเราก็มีอาหารที่คนเข้าใจผิดคิดว่าผอมเนี่ยเยอะแล้วนะครับสักประมาณ6อย่างเนี่ยเป็นตัวอย่าง แต่ตลอด1ปีที่ผ่านมาเราพบว่าลูกค้าเราครับลูกค้าเพื่อนๆเป็นไหมครับ ชอบไป diet ผ่านการกินส้มตำ มีไหมครับมีไหมครับแล้วก็ยำต่างๆถ่ายรูปส่งมายำวุ้นเส้นนี่พี่ฝืนสุดๆเลยนะมื้อนี้พี่กินส้มตำพี่ฝืนสุดๆเลยนะ เฉพาะคนเรียนเท่านั้นจะรู้ครับว่าจริงๆพวกยำกับพวกส้มตำเนี่ยโซเดียมโคตรสูงน้ำตาลโคตรเยอะเลยแล้วว่าจริงไหมครับ เราเคยส้มตำที่ปลอดภัยคือส้มตำที่ทำเองครับแล้วส้มตำที่ไม่อ้วนคือส้มตำที่ไม่ค่อยอร่อยครับถ้ารสมาจัดจ้านหวานเจี๊ยบเลยนะครับโอ้โหน้ำตาลปี๊บแบบตักแป้งตักป้าบนะครับตำปื้ดปื้ดปื้ดน้ำปลาเนี่ยเทเขาไม่ได้กินเองไงนึกออกไหมครับส่วนใหญ่แม่ค้าส้มตำเนี่ยหุ่นเนี่ยไม่ได้แย่มากนะครับแต่ลูกค้าเนี่ยก็คืออ้วนท้วนสมบูรณ์ทุกคนนะครับอีกอย่างหนึ่งครับ เมื่อคนเริ่มลดน้ำหนักก็จะไปชอบซื้ออาหารเวฟ นะครับอาหารไมโครเวฟอาหาร300แคล400แคลนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยตามนะครับตามการนับแคลอาจจะดูดีแต่ว่าไม่รู้ว่าในนั้นน่ะผสมอะไรบ้างเราก็เลยเพิ่มตรงนี้เข้าไปให้คนที่แบบอยู่เขาเรียกว่าอยู่ในลู่อยู่ในโปรแกรมไม่ว่าจะเป็นลูกค้าหรือว่าคนที่เริ่มมีลูกค้าใหม่ๆเนี่ยสามารถนับแคปตรงเนี้ยหรือว่าถ่ายตรงเนี้ยส่งลูกค้าได้ว่า อาหารแปรรูปมีส่วนผสมของอะไรบ้างนะครับที่ทำให้ร่างกายเนี่ยสะสมนะครับแบบไขมันหรือว่าทำให้ตัวบวมส้มตำเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยเราก็สามารถเพิ่มขึ้นมาได้นะครับ หน้าของผลิตภัณฑ์เชิงลึกสินค้า เรานะครับมีสุดที่ FB แต่ณตอนนี้เรามีสินค้ายอดนิยมใหม่เพิ่มขึ้นมาเป็น Hype Expert Firming Gel Cream ครับ เราก็สามารถใช้ตรงนี้เนี่ยเข้าไปเสริมทับกับคนที่แบบปั้นหุ่นทางด้านรีบอร์นหรือว่าทับกาแฟได้นะครับตรงนี้ก็จะมีคุณสมบัติทั้งหมดนะครับ Innovation ประเทศนะครับแล้วก็รางวัลเหรียญรางวัลอะไรก็ว่าไปนะครับ แล้วถ้าเกิดเขาอยากจะกินอาหารทั่วๆไปเนี่ยเรามีขายไหมเพื่อนๆเรามีขายอาหารไหมครับ เราไม่ได้มีขายแค่อาหารเสริมแล้วนะครับเรามีขายอาหารคลีนของเราด้วยเราใส่เข้าไปเพราะมันกำลังจะเปิดตัวแล้วเล่มที่แล้วใส่ไม่ได้นะครับเพราะยังไม่รู้วันเปิดตัวแต่ตอนนี้เรามี Reborn Healthy Food ครับเพื่อมาตอบโจทย์คนที่อยากจะซื้ออาหารคลีนกินแล้วนะครับ แล้วกรณีเขาบอกว่าแต่น้องพี่ก็ไม่ได้ซื้ออาหารกินเองแม่บ้านพี่เก่งเมียพี่แบบสุดยอดทำอาหารกินเองที่บ้านมีวิธีแนะนำไหมเล่มเก่าไม่มีนะแต่เล่มใหม่นะครับกรณีทำอาหารเองที่บ้านครับเป็นทุกอย่างให้เธอแล้วครับนะครับกรณีทำอาหารเองที่บ้านนะครับต้องทำยังไงบ้างใช้เนื้ออะไรนะครับไข่ต้มแป้งต้องกี่กรัมกระทั่งแบบจำนวนกรัมนะครับหรือว่าไม่เกินกี่กรัมเนี่ยเราก็เน้นมาให้ แล้วถ้าเกิดเขาบอกว่าพี่เนี่ยเป็นชายโสดอยู่คนเดียวเลยพี่ไม่ได้ทำอาหารกินเองไม่มีใครทำให้นะครับบ้านพี่ขาดคนหุงข้าว นะครับเราก็มีกรณีซื้อทานเองนะครับ ซื้ออะไรได้บ้างอกไก่เกาเหลาไก่ย่างทั่วไปเอาหนังออกอะไรก็ว่าไปปลาผงปลาเผาปลาลวกปลานึ่งปลาจิ้มนะครับ แล้วถ้าเกิดเขาบอกมันมีเมนูอื่นๆไหมพวกนี้คือคำถามยอดนิยมเพื่อนๆว่าจริงไหมใครมีลูกค้ารีบอร์นจะรู้ พี่เบื่ออกไก่แล้วพี่อยากกินอะไรได้บ้างเอาไปเป็นตารางเลย อะไรไม่ควรทาน อะไรพอทานได้อะไรแนะนำควรทานตลอดระยะเวลานะครับในโปรแกรมนี้ นะครับ ตอนแรกเนี่ยเรามีแค่ตารางการทานรีบอร์นปกติ แต่เราก็เริ่มมีพี่น้องนะครับหลากหลายจังหวัดที่เป็นชาวนะครับมุสลิมแล้วเขาก็ถามว่าถ้าเกิดพี่ถือศีลอดอยู่พี่จะกินยังไงได้บ้างนะครับเราก็มีหลักการทานที่ถูกต้องตามศาสนาอิสลามด้วย นะครับเอาทุกจังหวัดเล่นทุกกลุ่มนะครับแล้วก็ถูกต้องทุกศาสนา ตรงนี้ในช่วงของ FIT นะครับเพื่อนๆว่าน่าตื่นเต้นไหมตรงนี้ต้องลองซื้อไปแล้วก็ลองเปิดอ่านดู อย่าคิดว่าไกลตัวเพียงเพราะเราไม่ได้นับถือศาสนาเขาหรือไม่ได้กินแบบเขานะครับเพราะวันหนึ่งทีมงานเราหรือกระทั่งตัวเราเองอาจจะไปเจอคนกลุ่มนี้ที่จะมาซื้อรีบอร์เราก็ได้ ในเรื่องของฟิตนะครับผมพูดไม่ได้นานมากเพราะมัน minor change แต่ที่เพื่อนๆเข้ามาเวิร์กช็อปในวันนี้เพื่อนๆกำลังจะได้เจอนะครับสุดยอดของ major change โดยเฉพาะใน part ถัดไปนะครับถ้ายังไงก็ตามขอให้พวกเราตื่นตาตื่นใจเพราะกลุ่มของสมาชิก Ever กลุ่มของ Staff Ruby Director และกลุ่มของฝ่ายสื่อนะครับมีแต่ผู้เสียสละตามคอนเซปต์ครับไม่เสียสละชัยชนะไม่เกิด all in นะครับทุกอย่างเนี่ยเพื่อหนึ่งหนึ่งเนี่ยเพื่อความสำเร็จของทุกๆคนนะครับแล้วเพื่อนๆจะรู้ครับว่าเราไม่มีสิ่งที่ดีอยู่แล้วเพราะเราไม่เคยให้สิ่งที่ดีอยู่แล้วนะครับมาบดบังสิ่งที่ดีกว่าแล้วลองรับฟังกันดูนะครับในฟังก์ชันนะครับ part ถัดไปครับ